อันนี้ผมจะมาโอ้ยโอ้ยแกะเปิดรีวิวเกม Attack on Titan Mobile นะครับเว้ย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  ตอนนี้ผมกำลังผมเล่นอยู่กับอันนี้หรือไททันหญิงนะครับ เว้ยเว้ย เอาแล้วเร็วเร็ว นี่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  ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเราผมจะพาไปดูด่านแรกนะครับแต่อันนี้เป็นด่านที่สามนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูกันเลยครับ นะครับด่านแรก โคโล ซอนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ด่านแรกจะเป็นแบบ ไททันหกสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวไททันมาหมา ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันมีจุดเด่นอยู่แค่ไททันมหึมาเนี่ย อ้าวอ้าว เฮ้ยปัก จอดเลย แบบนี้ก็มีด้วยหรือ ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับงั้นไปผมจะรีบทำนะครับ ไปดูด่านต่อไปกันเลยครับด่านต่อไปนะครับ ด่านแอนนี่ด่านที่ ไม่ใช่สิ อ๋อผิดด่านผิดด่านเดี๋ยวนะ ด่านที่สองนะครับ จะเป็นการช่วยเอเลนนะครับ จริงๆผมแนะนำว่าถ้าอยากจะเอาชนะด่านนี้แบบ ใครที่อยากจะฆ่าไททันก็ฆ่าได้เลยนะครับแต่สำหรับผมผมแค่จะล่อ พวกไททันออกจากทางนะครับ ผมจะล่อไปไหนเหรอครับ ที่ที่ผมจะล่อครับก็ไปอยู่ก็คือลงเสานี้ ผมเลือกเสานี้ ผมยังไม่เคยแบบลอง ฟันไปที่ท้ายทอยของเอลินดูมันจะเป็นยังไงฮะ น่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเอลินตายมันจะหามากเลย ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเดินมาเราชนะแล้ว นี่ชนะแล้ว แค่นี้ไม่มีอะไรมากหรอกด่านนี้ ผมจะขอไม่เล่นด่านอันนี้นะครับผมจะไปเล่นด่านใหม่ที่ มีให้เลยครับ นะเป็นด่านใหม่ที่อัปเดตมาครับเนี่ยเนี่ย อัดการ์ด อะไรสักอย่าง ผมเล่นโหมด story ครับจะสังเกตว่ามันมีสามคนนะครับ พวกนั้นเป็นบอทนะครับไม่ต้องสงสัย บินแบบนี้มันไม่ใช่คนแน่นอนครับ แต่ว่าบอทพวกนี้มันจะช่วยฆ่าไททันได้นะครับ พอฆ่าไททันถึงสามสิบตัวก็จะชนะอุ้ย เอาจริงๆเนี่ยเห็นไหม บอทฆ่าแล้วมันก็จะขึ้นแต้มให้เลย เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย อุ้ยแหลกจังเลยอะไรเนี่ย นี่ตอนปกติมันไม่แหลกนะ อุ้ยแหลกมากเลยอะไร เกิดอะไรขึ้น ฮะ นั่นครับ มีคน ทัก Messenger มา ตรงนี้มันออกไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าจะออกไปก็ เฮ้ย เอออันตรงนี้มันจะเป็นกำแพงล่องหนนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปก่อน ด้านนี้ออกไม่ได้ น่าจะด้านนี้แหละครับ ใช่ป่ะนะ นี่ แค่นี้เราก็ออกไม่ได้แล้ว แต่มันจะออกไปไหนไกลไม่ได้ อุ้ย ตันแค่นี้ เดี๋ยวผมจะรอให้ครบยี่สิบคนเลย อ้าว เอา บอทมันฆ่าได้ท่านลบทับผม เฮ้ย อย่างเท่เลยเนี่ย ดูควันตรงนี้ครับ อย่างเท่เลย เนาะ ก็คลิปนี้มี ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง